ฮึบ อู้ ยังบ่ได้ปาดหยังเลย แตกดังพัวเลยครับพี่น้อง สุกแล้วครับพี่น้อง บักโม่ผม ได้เวลาเอาไปกินแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันศุกร์ครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกนะครับ นั่งอยู่หน้าบ้าน สิพามาเก็บบักโมสุกไปกินยามเช้าครับ นี่คือบักโมที่ผมได้ผสมเกสรไว้นะครับ หลังจากแตงโมมันเกิดขึ้นมาอยู่หน้าบ้าน ตอนนี้ลูกโตแล้วนะครับ ได้เวลาเก็บไปกินแล้วครับพี่น้อง มันสุกแล้ว เบิ่งจั่งใดว่าสุกนะครับ ตรงนี้เบิ่งจากนี่ครับ ตรงเหนือขวัญนะครับ มันจะมีมือนะครับ มือตัวนี้มันเริ่มเหี่ยวเป็นสีน้ำตาลแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ จากกระก้อนเขียวๆ เป็นสีน้ำตาล แปลว่าใส่ได้แล้ว ได้เวลาแล้ว เด็ดเลยพี่น้อง ฮึบ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมกินแล้วครับ ไปปาดกันเลยครับพี่น้อง จะแดงหรือบ่แดง สเหลือบนบ่แดง จะเบิ่งถูกหรือเบิ่งผิด ไปติดตามครับพี่น้อง ปงปงปง ไปผ่ากันเลยครับ จะแดงหรือบ่แดง ไปเบิ่งนำกันครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง จานใส่บักโม่พร้อมแล้ว อ่ะ ดีด ปงปงปง สุกแน่นอนพี่น้อง บ่ผิดหวัง ลงมือเลย พี่น้องถ่าเบิ่งอยู่ เอาเลยเด้อพี่น้อง ปาดเลยเนาะ ปาดเลย ฮึบ อู้ ยังบ่ได้ปาดหยังเลย แตกดังพัวเลยครับพี่น้อง โอ้ เนื้อแน่นขนาดครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพร้อมๆ กันครับ เบิ่งไปนำกัน หอมออกมาแล้ว เริ่มหอมออกมาแล้ว โอ้โห เนื้อลั่นเลยครับ แทนแทนแทน แทนแทนแทน มาแล้ว มาแล้ว แดงไม่แดง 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 โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับพี่น้อง เบิ่งคักๆ ครับ ได้ส่ำนี้ก็พอใจแล้ว โอ้ย สุดยอดครับ ได้ส่ำนี้ก็โอเคครับพี่น้อง บักโม่เกิดเอง ผมผสมเกสรเอง แทนแทนแทน พี่น้อง แดงส่ำนี้พอใจครับ พอใจ มาครับพี่น้อง ใส่จานเรียบร้อยแล้ว กินแต่เช้า กินก่อนข้าวเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ บักโมเฮาเองนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ วันศุกร์ ศุกร์จริงๆ นะครับ มาพี่น้อง กินให้พี่น้องเบิ่ง บักแตงโมปลอดสารพิษนะครับ กิน สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ